เผยข้อมูล OnePlus 12 อัปเกรดหน้าจอ เซ็นเซอร์กล้องใหม่ ชาร์จเร็วขึ้น และอื่นๆอีกมาก ดูเหมือนว่าช่วงต้นปีนี้ เราจะได้เห็นการพัฒนาของสมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง OnePlus อย่าง OnePlus 12 มากพอสมควรในหลายด้านเลยครับ โดยจอมเผยอย่าง Yogesh Brar ได้เผยข้อมูลเป็นข้อๆให้เราได้ทราบกันก่อนครับ แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ โดยทาง Yogesh Brar เผยว่า OnePlus 12 จะมีการเปิดตัวที่ประเทศจีนก่อนในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ครับ ตามด้วยรุ่น Global ในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปีหน้า โดยการพัฒนาจะมีหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเซ็นเซอร์กล้องหลังในขนาด 1 นิ้ว เหมือนกับ Oppo Find X6 Pro พร้อมด้วยเลนส์ telephoto แบบใหม่ ที่อาจจะเป็น Sony IMX 709 RGBW ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล และหน้าจอก็ได้รับการปรับปรุงให้เป็นชิ้นส่วนรุ่นใหม่ ซึ่งก็น่าจะเป็น LTPO4 OLED รวมไปถึงเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว ที่จะเพิ่มความเร็วมากขึ้นจากเดิมใน OnePlus 11 ที่ชาร์จเร็วอยู่ที่ 100 วัตต์ แต่ในส่วนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่กำลังไฟเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ